สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มุจลินครัวมุจลินนะคะ จะมาแนะนำเราจะทำการทำแหนมเห็ดค่ะ โดยเราใช้ขาเห็ดหอมมาทำเป็นเนื้อในการทำเห็ด แต่บางคนเขาจะเรียกว่า สมเห็ด หรือไม่ก็แหนมเห็ด หรือไม่ก็ แหนมเนื้อประมาณนี้แต่ว่าคนเจเขาเรียกแหนมเนื้อประมาณนี้นะคะ นี่ขาเห็ดหอมนะคะ ขาเห็ดหอมที่เรา ต้มให้สุกนะคะ โดยเราใช้ใส่เกลือ ใส่ตะไคร้ใส่ข่าใส่ใบมะกรูดต้มให้สุกนะคะ แต่ก่อนที่เราจะมาต้มเราต้องแช่น้ำให้นุ่มก่อนนะคะ วัตถุดิบของเราก็จะมี ใบตอง พริกไทย ใบมะยมอ่อนนะคะ ซึ่ง ประโยชน์ของใบมะยมนะคะ บำรุงเลือด เป็นยาอายุวัฒนะนะคะ ปรับสภาพร่างกายทำให้ร่างกายของเรา แข็งแรงนะคะ ประโยชน์ของใบมะยมอ่อนนะคะ เหมือนเป็นยา อายุวัฒนะนะคะ ปรับสมดุลในร่างกายและบำรุงหัวใจ ปรับสมดุลในร่างกายของเราในส่วนที่ สึกหรอนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็เอามาใช้ในการทำห่อแหนมนะคะ ส่วนวัตถุดิบอย่างอื่นนะคะ ก็จะมีเม็ดพริกไทย รากผักชีนะคะ เกลือ ข้าวเหนียวแช่น้ำนะคะ ล้างให้สะอาดก่อนแล้วค่อยมาแช่น้ำอีกทีหนึ่งส่วนปกตินะคะ คนที่ทานเจ จะไม่ทานผักฉุน 5 อย่างก็คือกระเทียมหอม กระเทียมโทน ใบยาสูบ แล้วก็ใบกุ้ยช่าย หรือผักแป้นบ้านเรานะคะ แต่คนเจนะคะ คนที่ทานเจจะรู้กันค่ะ นี่คือกระเทียมเครือหรือกระเทียมเถา ลักษณะใบเหมือนใบยะนางนะคะ อันนี้นะคะ ประโยชน์ของเขานะคะ คือบำรุงหัวใจค่ะ คนที่เป็นหัวใจนะคะโรคหัวใจ คนแก่คนเฒ่านะคะ จะเอารากนะคะ มาล้างให้สะอาดแล้วต้มทานนะคะ และบำรุงหัวใจทำให้หัวใจ แข็งแรงค่ะ ระบบหายใจระบบการไหลเวียนของเลือดนะคะ จะไหลดีนะคะ ประมาณนี้นะเข้าสู่หัวใจจะทำให้ร่างกายของเรามีสุขภาพดีขึ้นนะคะ อันนี้ทานแทนกระเทียมนะคะ จะเอาไปตำส้มตำทำแหนมนะคะ ใช้ใบกระเทียมเครือหรือกระเทียมโถก็ไม่ใช่กระเทียมเครือกระเทียมเถานะคะ ผู้น้อยเป็นคนอีสานพูดตกหล่นนะคะ ขออภัยค่ะ และทีนี้นะคะ กระเทียมเครือส่วนมาก แต่ก่อนผู้น้อยก็ไม่รู้หรอกค่ะ ถางทิ้งค่ะ เพราะว่าอะไรคะ เป็นพ่อจะเป็นเครือเป็นเถาไปเรื่อยๆนะคะ ก็เอามาปลูกประดับเป็นดอกไม้ แต่เมื่อมากินเจก็รู้ว่าสามารถกินแทนกระเทียมได้ก็เลยเอามาปลูกใหม่ แต่ก่อนถางทิ้งนะคะ เพราะว่าปลูกกับใบยะนาง อย่าสับสนนะคะ ใบเหมือนใบยะนางมากเลยค่ะ อย่าเอาไปคั้นเป็นเอาไปแกงหน่อไม้แกงเปิดนะคะ ทีนี้ผู้น้อย เมื่อได้ ขาเห็ดหอมที่ต้มสุกแล้วเราจะทำการ ทุบ หรือถ้าใครไม่มีเครื่อง ปั่นเราก็ทุบเอานะคะ ก่อนที่เราจะนั่นก็คือตัด เก็บเศษที่ตรงที่รากนะคะ ตรงที่ โคนของเห็ดหอมบางทีก็จะมีเศษ ดำๆนะคะ เราก็ตัดทิ้งนะคะ ตัดทิ้งแล้วทีนี้เราก็จะทำการ ดูว่าเห็ดของเรานะคะ ตรงไหนที่ดำๆแล้วก็เอาออกนะคะ บางคนนะคะที่ ไม่ทานเจหรือคนบางคนที่ไม่รู้นะคะ บางคนจะเอาขาเห็ดทิ้งนะคะ เวลาผู้น้อยไปงาน แต่งงานมงคลหรืองานบุญงานอะไรเนี่ย ขาเห็ดบางคนก็จะตัดทิ้งไปเลย ผู้น้อยก็จะขอมานะคะ ขอมาแล้วก็เอามาทำเป็น เอามาทอดเป็นเห็ดเป็นเนื้อเด็ดเดียวเป็น เห็ดเด็ดเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นขาเห็ดหอมทอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่นี่ผู้น้อยจะทำการ ทุบนะคะ ด้วย วัตถุบ้านนอกของเราโดยเราใช้ค้อน ทุบให้เปื่อยเลยนะคะ ทุบให้เละๆแล้วค่อยเราค่อย เนี่ยค่ะ เมื่อเราทุบเห็ดหอมนะคะขาเห็ดหอมเรียบร้อยแล้วเราจะทำการโขลกนะคะ เราจะทำการโขลกให้ละเอียดเพื่อที่เราจะทำเป็นแหนมเนื้อกันนะคะแหนมเนื้อเจกันนะคะ เราจะเอาเม็ดพริกไทยนะคะ โขลกกับ รากผักชี เอาความหอมตามต้องการนะคะ คุณน้อยจะโขลก เม็ดพริกไทยกับรากผักชีนะคะ โขลกให้ละเอียดเลยนะคะ ทีนี้ เราจะเอาขาเห็ดหอมที่เราทุบแล้วนะคะ ลงโขลกเลยนะคะ ลงโขลกแล้วโขลกให้ละเอียดเลยนะคะ ทำเหมือน เนื้อ คนโชทานนะคะ คนเจเอาขาเห็ดหอมมาทำนะจะเรียกว่าส้มเนื้อเจอะไรประมาณนี้นะคะ เราจะทำการโขลกจนละเอียดจน ไม่เป็นอะไรอะจนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เราจะปรุงด้วยเกลือ นะคะเกลือ ข้าวเหนียวแช่แล้วก็ผงซุปนะคะ ผงซุป แล้วก็ แทนผงชูรสเราก็จะใช้ซอสเห็ดหอมนะคะแทนผงชูรสเพราะว่าผู้น้อยไม่เน้นผงชูรสนะคะ ผงชูรสเจก็มีค่ะแต่ผู้น้อยไม่ได้กินนะคะ ประโยชน์ของ เห็ดหอมนะคะ มีคุณค่าทางอาหารมากมายเลยค่ะ ทำให้ร่างกายเราปราศจาก เนื้อสัตว์และก็ทีนี้เราให้ร่างกายของเราแข็งแรงได้เกลือแร่วิตามินจาก เห็ดนะคะ เห็ดนะคะคนที่ทานเห็ดเป็นประจำนะคะผิวพรรณจะ ชุ่มชื้นนะคะ ผิวพรรณจะชุ่มชื้น กินเจไม่ได้กินยากนะคะแค่เอาใช้เห็ดก็ได้มาแทนเป็นเนื้อสัตว์หรือจะใช้เป็นแป้งทำจากถั่วเหลืองทำจากถั่วต่างๆนะคะเต้าหู้อะไรอย่างนี้นะคะ แต่คนที่ทานเห็ดนะคะ ผิวพรรณของเรานี่ค่ะ จะดีไม่แห้งไม่เหี่ยวนะคะชะลอความแก่ได้ดี ยิ่งใกล้จะช่วงเข้าฤดูฝนนะคะเห็ดป่านะคะ3อย่างนะคะจะขับ สารพิษออกจากร่างกายของเรานะคะ นี่แหละค่ะคือธรรมชาติบำบัดของเราเองนะคะ กินเจไม่ได้ยากอย่างที่คิดแค่เปลี่ยนจากเนื้อสัตว์มาเป็นโปรตีนเกษตรแค่นั้นนะคะ เมื่อเราโขลกเห็ดนะคะ ได้เป็นเนื้อเดียวกันแล้ว เราใช้เกลือ ปรุงเลย ใส่เกลือ อย่าลืมนะคะ เห็ดไม่ชอบเค็มค่ะ กินเห็ด แกงเห็ดหรือทำอะไรก็ได้เกี่ยวกับเมนูเห็ด แกงหอยบ่ให้เผ็ด แกงเห็ดบ่ให้เค็ม เพิ่นว่า พี่เฒ่าผู้เฒ่าเพิ่นเคยเล่าให้ผู้น้อยฟังพูดไปประมาณนี้แหละค่ะ แล้วก็ใส่ซอสเห็ดหอมนะคะ ปรุงแทนผงชูรส อันนี้ใครจะทำขายก็ได้นะคะ ไม่สงวนลิขสิทธิ์ค่ะ แล้วก็ข้าวที่เราแช่น้ำนะคะ โขลกลงไปเลย โขลกรวมกันเลย บางคนถ้าไม่มีเครื่องปั่นก็ทำเหมือนผู้น้อยนี่แหละค่ะ บางคนนะคะ มีเครื่องปั่นเครื่องบดอะไรก็ บดเอาค่ะ อันนี้คือเราครัวบ้านๆครัวมุจลินครัวบ้านนอก มีวัตถุดิบ มีอุปกรณ์อันไหนที่ ทำได้เราก็พลิกแพลงเอานะคะ ดูนะคะ นี่นะคะ เราโขลกข้าวแช่เกลือเครื่องปรุงต่างๆหมดเรียบร้อยแล้ว เข้าเนื้อกันได้ดีแล้ว เราจะทำการฉีกใบกระเทียมลงนะคะ ใบกระเทียมบำรุงหัวใจนะคะ เราฉีกลงไปเลยนะคะ ฉีกลงไป ฉีกลงไปเพื่อที่จะ ให้กลิ่นเหมือน ที่เราทำคนทานโชว์นะคะ จะเน้นกระเทียมกันใช่ไหมคะ เอาพอประมาณนะคะ ความหอมพอประมาณค่ะ โขลกอีกทีนึงนะคะ แล้วก็จะมาทำปั้นเป็นก้อนๆ ทำการห่อ เก็บไว้กินได้นานนะคะ นี่นะคะ สำหรับคนที่จะเดินทางไกลหรือจะไปไหนมาไหนนะคะ เวลาผู้น้อยไปขายของหรือจะไปไหนนะคะ ผู้น้อยก็จะทำแหนมเห็ดแหนม ไม่ว่าจะขาเห็ดหรือเห็ดนางฟ้านะคะ แต่เห็ดนางฟ้าเราจะทำการนึ่งก่อนนะคะ ค่อยมาทำ แต่ว่าเห็ด ขาเห็ดนี้ มันจะรสชาติไปอีกแบบหนึ่งนะคะ อร่อยเหมือนแหนมเนื้อนะคะ ผู้น้อยจะทำการ ทำปั้นเป็นก้อนๆนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะทำการห่อแหนมเนื้อเจกันนะคะ เมื่อเราได้นั่นเสร็จแล้วเราก็เอาใบตองนะคะ ใส่ ใบมะยมนะคะบำรุงหัวใจ ทำให้ร่างกายแข็งแรง ใส่พริกหน่อยนะคะ บางคนจะก่อนที่จะทานที่ก็ชอบ ใส่พริกหลออะไรประมาณนี้นะคะเขาเอิ้นพริกหลอ ผู้น้อยไม่ถนัดการห่อเท่าไหร่นะคะ แต่เนี่ยเราใบตองมันออกใหม่ผู้น้อยก็อยากโชว์ มีใบตอง แต่ว่าใบตองเนี่ย ฤดูร้อนพายุฤดูร้อนมาก็ทำให้ใบตองแตกเยอะเลย ที่สวนนะคะ กล้วยก็หักลง3 เครือนะคะ ดูสิคะกล้วยกินก็ไม่ทัน ขนุนก็ล้ม พายุฤดูร้อนนี่อันตรายนะคะ เวลาขับรถขับเรือวันก่อนไปส่งสินค้าโอ้ยรถ18 ล้อลงถนนเลยค่ะ ผู้น้อยนี่โอ้โหใจตกตะตุ่มเลยค่ะ ระวังกันหน่อยนะคะ ช่วงนี้พายุฤดูร้อน เราขับรถขับเรือไปไหนมาไหนเราต้องระวัง นี่ค่ะ เราจะทำการห่อ ประมาณยิ่งอากาศร้อนๆอย่างนี้นะคะ นครพนมตอนนี้ อุณหภูมิ 42 วัน 2 วันก็ทานได้แล้วค่ะแหนม เนื้อของเรานะคะ จะทำการทอดก่อนนำมาทานหรือจะกินเลยก็ได้ เพราะว่าเห็ดเราต้มสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เราขาย ห่อละ20 บาทนะคะแหนมเห็ดหอมเนี่ยนะคะ ขายง่ายๆนะคะทำทานทำขายก็ได้ทำเป็นอาชีพก็ได้ผู้น้อยไม่ได้สงวนนะคะไม่ได้สงวนสูตรนะคะทำทานได้เลยค่ะคนไหนที่ทานเจไม่รู้จะทำอะไรทานลองเอาขาเห็ดหอมนะคะมาทำเป็นแหนมเนื้อเจกัน ทานนะคะ กินเจไม่ได้จำเจอย่างที่คิด เรากินแล้วเราได้บุญกุศล คนหนึ่งกินเจนะคะ1 วันกิน เจนะคะหมื่นชีวิตรอดตายค่ะ เราได้บุญตรงนี้แล้วค่ะ สวยๆนะคะ เวลาประมาณ2วันเราก็ทำทานได้แล้ว บาทค่ะ ชิ้นละ20 บาท สั่งได้นะคะ ผู้เล่นค่ะ อันนี้ทำทานนะคะ อันนี้ทำเป็นตัวอย่างทำให้คนที่ฝึกทานเจกินเจ และอยากจะทำอาหารกินที่บ้านนะคะ ถ้ามีเห็ดช่วงนี้นะคะ เห็ดเยอะ เห็ดนางฟ้า เห็ดนางรม หรือเห็ดอะไรก็ตามนะคะ อยากจะทำเราแค่พลิกแพลงเอามานึ่ง หรือเอามาทำเพิ่มโปรตีนใส่สักหน่อยนะคะ แต่ตัวนี้โปรตีนคุณค่าของเห็ดหอมมีเยอะ เราไม่ได้ใช้โปรตีนตัวอื่นมาใช้ เราใช้แค่ขาเห็ดหอมนะคะ สรุปแล้ววันนี้ แหนมเห็ดของผู้น้อย ก็มีนำเสนอแค่นี้นะคะ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นธรรมทานและเป็นกำลังใจให้มุจลินท์นะคะ สวัสดีค่ะ